บทที่35เข้าถึงธรรม สิ่งที่ผมข้องใจสงสัยมันมีหลายอย่างนะครับหลวงพ่อ พระบัวเหียวพูดอย่างเกรงใจเป็นที่สุด งั้นก็ว่าไปทีละอย่าง นึกว่าวันนี้เป็นวันของเธอก็แล้วกัน จะได้ไม่เอาไปเที่ยวพูดว่าฉันไม่มีเวลาให้ โทษหลวงพ่อครับ ตั้งแต่ผมอยู่วัดนี้ผมยังไม่เคยไปเที่ยวเลยสักครั้ง และจะเอาหลวงพ่อไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง พระหนุ่มปฏิเสธเสียงแข็ง แน่ใจนะ ท่านพระครูคาดคั้น แน่ใจครับ แน่ใจ 100% แล้วเมื่อตะกี้เนี่ย ใครว่าฉันให้เจ้าขำฟังล่ะ ว่าฉันไม่มีเวลาให้ เธอพอจะรู้บ้างไหมว่าใครว่า ก็พอจะรู้เหมือนกันครับ แต่เขาไม่ได้เอาไปเที่ยวว่านี่ครับ เขานั่งว่าอยู่ตรงเนี้ย ตรงที่ผมนั่งเนี่ย พูดพร้อมกับชี้นิ้วลงที่พื้น การยั่วพระอุปัชฌาย์เป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ของพระบัวเหียว เอาตัวรอดจนได้นะ เอาละ ฉันขอชมเชยว่าเธอเก่ง ฉันยังไม่เคยเห็นใครเก่งอย่างนี้มาก่อนเลยจริงๆ อย่างนี้นะอย่างไหนครับ พระหนุ่มไม่วายยั่ว ก็อย่างที่เรียกว่ามะกอกสามตะกร้าปาไม่ถูกนะสิ ท่านพระครูเฉลย การได้พูดจาหยอกล้อกับน้องชายในอดีตชาติ ทำให้ท่านมีความสุข แม้ว่าฝ่ายนั้นจะยังไม่รู้ว่าชาติหนึ่งตนได้เกิดเป็นน้องชายของท่าน ถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อก็ต้องไปฝึกปาเป้าใหม่ หรือไม่ก็เพิ่มมะกอกเป็น4ตะกร้า ถ้ายังปาไม่ถูกอีกก็เพิ่มเป็น5 6 7 หรือ8ตะกร้า มันจะต้องถูกสักลูกหนึ่งจนได้ล่ะครับ พระหนุ่มแนะนำ เอาละเอาละ มัวพูดเยินเยอะอยู่นั่นแหละ จะถามอะไรก็ถาม ฉันเป็นคนไม่ชอบหายใจทิ้ง ครับ ผมเองก็ชอบหายใจเป็นการเป็นงาน งั้นผมขอเรียนถามข้อข้องใจเลยนะครับ ท่านพระครูพยักหน้าเป็นเชิงอนุญาต พระบัวเหียวกำลังเอ่ยปากถาม ก็พอดีกับบุรุษผู้หนึ่งคลานเข้ามา พระหนุ่มมีอันต้องถูกขัดคออีกจนได้ เฒ่าแก่เสงกราบท่านพระครู3 ครั้ง กราบพระบัวเหียว3 ครั้ง และพูดขึ้นว่า ผมต้องขอประทานโทษที่มาขัดจังหวะ แต่ผมจำเป็นจะต้องมา เพราะอยากพบหลวงพ่อมากครับ เจริญพรโยมเฒ่าแก่มาคนเดียวหรือ มาคนเดียวครับ ผมเหมารถแท็กซี่มาจากกรุงเทพ อย่างนั้นหรือ ทำไมไม่ให้คุณนายดวงสุดามาส่งล่ะ ผมไม่อยากกวนเขาครับอีกประการหนึ่งผมอยาก ให้การมาครั้งนี้เป็นความลับ ทั้งคุณกิมง้อ และหนูดวงสุดาไม่ทราบว่าผมมา เฒ่าแก่เสงตอบ อ๋อแล้วจะค้างหรือเปล่า หรือว่ากลัวทางบ้านเขาจะเป็นห่วง ไม่ค้างครับ ผมจะมากราบหลวงพ่อแล้วก็จะกลับ ถ้าอย่างนั้นก็อยู่ทานอาหารกลางวันเสียก่อน เดี๋ยวชวนโชเฟอร์เข้าไปทานด้วย คงไม่รีบร้อนใช่ไหม ครับก็ตั้งใจว่าจะทานอาหารกลางวันแล้วจึงจะกลับ ขอบพระคุณหลวงพ่อมากครับที่เมตตา พูดพร้อมกับประนมมือไหว้ โยมเฒ่าแก่โชคดีนะ ที่มาแล้วได้พบท่าน ที่จริงวันนี้ท่านต้องไปบรรยายธรรมที่กรุงเทพ แต่ทางผู้จัดเขาขอเลื่อนกระทันหัน พระบัวเหียวพูดหมายจะเอาบุญเอาคุณ หากก็ต้องผิดหวังเมื่อบุรุษวัยกว่า70ตอบว่า แต่ผมทราบครับว่าท่านต้องอยู่ ที่เหมารถแท็กซี่มาตั้ง300ก็เพราะต้องการจะมาพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยครับ โยมทราบได้ยังไงล่ะ ท่านเจ้าของกุฏิถามอย่างสนใจ เฒ่าแก่เสียงจึงเล่าว่า มันแปลกมากครับหลวงพ่อ เมื่อเย็นวานขณะที่ผมกำลังนั่งสมาธิ ผมรู้สึกคิดถึงหลวงพ่อมาก กำหนดอย่างไรก็ไม่หายคิดถึง ก็เลยตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะต้องมากราบหลวงพ่อ พอคิดได้ดังนั้นก็เกิดความกังวลอีกว่า อาจจะไม่พบเพราะไม่ใช่วันพระ ความที่ผมอยากรู้จึงพยายามรวมจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ แล้วผมก็กำหนดเห็นหนอเห็นหนอ ก็เกิดนิมิตเห็นหลวงพ่ออยู่ที่วัด ขณะเดียวกันก็มีเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า พรุ่งนี้ท่านพระครูไม่ได้ไปไหน พรุ่งนี้ท่านพระครูอยู่วัด ผมก็เลยมาพิสูจน์นี่แหละครับ เฒ่าแก่เสงเล่าจบท่านพระครูจึงถามขึ้นว่า แล้วคุณโยมผู้หญิง กับคุณนายดวงสุดารู้หรือเปล่า ผมไม่ได้เล่าให้คุณกิมง้อฟังครับ กลัวเขาจะหาว่าเหลวไหล ส่วนลูกดวงสุดาเขาไม่ได้มาหาผม เขาอยู่ที่บ้านเขาครับ แปลว่าโยมเฒ่าแก่ได้เห็นหนอใช่ไหมครับหลวงพ่อ พระบัวเหียวถาม ถูกแล้วบัวเหียว เห็นไหมว่า มันไม่ได้ยากเย็นแต่ประการใด ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เกินความสามารถของมนุษย์ ผู้มีความเพียรไปได้ จริงไหม จริงครับ อาตมาขออนุโมทนานะ โยมเฒ่าแก่มีวิริยะอุตสาหะดีเหลือเกิน ท่านพระครูเอ่ยปากชม อาตมาขออนุโมทนาด้วย พระบัวเหียวพูด รู้สึกดีใจ และเสียใจระคนกัน ดีใจเพราะลูกศิษย์มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติ แต่ที่เสียใจเพราะเกิดความรู้สึกว่าตนเองคงย่อหย่อนในการทำความเพียร จึงยังไม่บรรลุผลที่มุ่งหมาย ท่านอยากได้เห็นหนอมานาน แต่ก็ยังไม่ได้ แต่เฒ่าแก่เสงปฏิบัติทีหลัง แต่กลับได้ก่อนท่าน พระอุปัชฌาย์รู้ความคิดของศิษย์จึงพูดขึ้นว่า ไม่ต้องเสียอกเสียใจหรอกบัวเหียวเอ้ย ของอย่างนี้ไม่ใช่จะได้กันง่ายๆหรอกนะ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าปฏิบัติชาตินี้แล้วจะได้ชาตินี้ เรื่องของอภิญญานั้นน่ะ คนที่จะได้ต้องเคยสะสมบารมีมาตั้งแต่ชาติก่อนๆ แล้วก็อีกประการหนึ่ง การที่เธอยังไม่ได้เพราะเธออยากได้ จงจำไว้ว่า ถ้าอยากได้แล้วจะไม่ได้ ต้องไม่อยากได้จึงจะได้ หมายความว่าอย่างไรครับ ผมชักจะงงๆเสียแล้ว ก็หมายความว่าที่เธอยังไม่ได้เห็นหนอ เพราะเธอไปอยากได้มันนะสิ เธอจะต้องทำเฉยๆ อย่าไปมุ่งมั่นจนเกินไป แล้วเธอจะได้เอง ท่านพระครูแนะนำ แปลว่าผมต้องฝืนใจใช่ไหมครับ คือทำเป็นไม่อยากได้ แบบนี้ก็โกหกตัวเองนะสิครับ เธอก็ต้องทำใจไม่ให้อยากได้จริงๆสิ ไม่งั้นมันก็เป็นการโกหกตัวเอง อย่างที่เธอว่านั่นแหละ และถามเฒ่าแก่เสียงว่า เวลาโยมปฏิบัติธรรม โยมหวังจะได้เห็นหนอไหม ตั้งใจไว้เลยไหม ว่าจะต้องให้ได้ ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยครับ ผมรู้แต่ว่าทางที่ผมกำลังดำเนินอยู่เนี่ย เป็นทางสายเอกที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ถ้าผมตั้งใจปฏิบัติ ก็อาจจะเข้าถึงความดับทุกข์ได้ แต่ผมก็ไม่ได้ตั้งความหวังอะไร เพียงแต่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ส่วนอดีตและอนาคต ผมจะพยายามไม่คิดถึง เฒ่าแก่เสียงตอบอย่างคนที่เข้าถึงธรรมโดยแท้ พระบัวเหียวฟังแล้วรู้สึกละอายใจ เพราะตัวท่านปฏิบัติ ธรรมชนิดที่ ยังมีโลภะความอยากได้เห็นหนอก็คือตัวโลภะนั่นเอง หลวงพ่อครับต่อไปนี้ผมจะไม่หวังอีกแล้วครับ ฟังโยมเฒ่าแก่พูดแล้วผมรู้สึกละอายใจตัวเองนัก ผมจะไม่สนใจ ว่าจะได้เห็นหนอหรือไม่ได้ เพราะมันไม่เกี่ยวกับความดับทุกข์ใช่ไหมครับ ถูกแล้วบัวเหียว เห็นหนอก็คือการได้ทิพยจักษุ เป็นอภิญญาข้อหนึ่งใน6ข้อ ดูเหมือนฉันจะเคยอธิบายให้เธอฟังแล้วว่า อภิญญา5ข้อแรกนั้นน่ะ เป็นโลกิยะอภิญญา ปุถุชนคนธรรมดาก็สามารถมีได้หากได้ฌานสี่ และสมาธิกล้าแข็งพอ แต่อภิญญาข้อสุดท้ายจะมีชื่อว่า อาสวัคยญาณนั้นน่ะ จะเป็นโลกุตระอภิญญา พระอรหันต์เท่านั้นจึงจะมีได้ และเมื่อได้แล้วก็จะไม่เสื่อม ส่วนโลกิยะอภิญญานั้นเสื่อมได้ถ้าฌานเสื่อม ถ้าอย่างนั้นพระอริยบุคคลชั้นต้นเช่นพระโสดาบันก็ไม่จำเป็นว่าจะได้อภิญญาใช่ไหมครับ ถูกแล้ว และคนที่ได้อภิญญา ก็ไม่จำเป็นว่าจะได้เป็นพระโสดาบันเพราะไม่เกี่ยวกัน ผู้ที่บรรลุโสดาปัตติผลจะเป็นพระโสดาบันนั้น เพราะละสังโยชน์เบื้องต่ำได้3อย่าง คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาและศีลพตปรามาส ไม่เกี่ยวข้องกับอภิญญาแต่ประการใด ท่านพระครูอรรถาธิบาย แต่หลวงพ่อครับ เมื่อกี้หลวงพ่อว่าพระปฏิบัติได้ก้าวหน้ากว่าฆราวาสแบบนี้ จะแปลว่าฆราวาสไม่มีโอกาสบรรลุมรรคผลอย่างนั้นสิครับ อย่างที่หลวงพ่อว่า บางคนได้ถึงญาณ13แต่ก็ติดอยู่แค่นั้น ไม่เสมอไปหรอกบัวเหียวที่ฉันยกตัวอย่างให้เธอฟังเมื่อกี้นั้นน่ะ ฉันหมายเฉพาะคนที่เข้าสมาบัติกรรมฐานที่วัด คือขณะที่อยู่ในวัดอาจจะได้ถึงญาณ13แต่พอกลับบ้าน เขาไม่ได้ปฏิบัติ เขาก็ จะไม่สามารถก้าวไปถึงญาณ14หรือญาณ16ได้ แต่คนที่กลับไปแล้วยังคงปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เช่นโยมเฒ่าแก่เป็นต้น แบบนี้ก็อาจบรรลุถึงญาณ16เป็นพระโสดาบันได้ ผู้ที่เป็นคฤหัสถ์มีโอกาสที่จะบรรลุได้ ถึงระดับอนาคามิผลนั้นเทียว ไม่ถึงอรหัตผลหรือครับ ทำไมถึงไม่ถึงล่ะครับ ถ้าถึงก็ต้องบวชในวันนั้น ถ้าไม่บวชก็ต้องตาย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ บุรุษสูงวัยถามอย่างสงสัย พระบัวเหียวก็กำลังถามแบบเดียวกันนี้ เพราะภาวะความเป็นอยู่ของคฤหัสถ์ไม่สามารถรองรับภาวะของพระอรหันต์ได้ ในสมัยพุทธกาลเคยมีปรากฏ ที่คฤหัสถ์บรรลุอรหัตผลแล้ว ไม่บวช เพราะท่านมีภาระต้องเลี้ยงดูบิดามารดาซึ่งตาบอด เมื่อท่านบรรลุก็ถูกวัวบ้าขวิดถึงแก่ความตายในวันนั้น ได้ยินคำว่าวัว พระบัวเหียวก็ขนลุกซู่โดยไม่ทราบต้นสายปลายเหตุ อาจเป็นด้วยจิตสำนึกของท่านมีความเกี่ยวพันกับวัวควายนั่นเอง แบบนี้วัวตัวนั้นก็บาปแย่เลยสิครับหลวงพ่อ เฒ่าแก่เสงถาม บาปแน่นอน เพราะเป็นครุกรรม ข้ออรหัตฆาต ไม่น่าเลยนะครับ ท่านเป็นถึงพระอรหันต์ ไม่น่ามาเสียชีวิตเพราะถูกวัวบ้าขวิด บุรุษสูงวัยรู้สึกปรงสังเวช จะเป็นอะไรก็ตาม ไม่มีใครหนีกรรมพ้น พระพุทธองค์ตรัสเรื่องนี้ให้ภิกษุฟังว่า เป็นเพราะพระอรหันต์รูปนี้ ท่านเคยสร้างกรรมไว้กับวัว จึงต้องมาชดใช้ ฟังถ้อยคำของพระอุปัชฌาย์ พระหนุ่มก็เสียวาบเข้าไปถึงหัวจิตหัวใจ จึงเสถาม เฒ่าแก่สิงว่า เวลานั่งสมาธิ โยมเฒ่าแก่เคยง่วงไหม ง่วงมากๆ จนแม้จะลุกขึ้นเดิน ก็ยังง่วงหนัก เคยเป็นไหม เคยครับ แต่นานมาแล้ว ดูเหมือนจะตอนที่ปฏิบัติเดือนแรกๆนั่นแน่ บุรุษสูงวัยตอบ และโยมทำยังไง ก็พยายามอยู่ในที่แจ้งบ้าง รับประทานอาหารให้น้อยลงบ้าง นอนบ้าง แล้วหายง่วงไหม ไม่หายครับ มันยิ่งง่วงหนักขึ้นไปอีก ง่วงแล้วรู้สึกเบื่อหน่ายไปหมด ผมก็พยายามเอาชนะมันด้วยการกำหนดสติอยู่ตลอดเวลา ง่วงก็กำหนดว่าง่วงเนาะ พอนอนไม่หลับก็กำหนดว่านอนไม่หลับเนาะ เมื่อรู้สึกเบื่อก็กำหนดว่าเบื่อเนาะ เรียกว่าผมไม่ยอมให้เผลอสติเลยล่ะครับ เป็นอยู่อย่างนี้สัก 3-4 วันก็หาย พอหายผมรู้สึกสบายอกสบายใจมาก ก็เกิดปีติว่าผมเอาชนะมารได้แล้ว และก็ตั้งใจว่าจะเร่งทำความเพียรต่อไป เพราะว่าอายุผมมากแล้ว จะอยู่ไปอีกนานเท่าไรก็ไม่รู้ได้ หากมัวเห็นแก่กินแก่นอน ก็จะทำให้ชีวิตเป็นหมัน เสียชาติเกิด ผมคิดอย่างนี้ล่ะครับ และโยมสงสัยบ้างไหมว่าอาการเช่นนั้นน่ะมันเกิดขึ้นจากอะไร อาการที่ง่วงมากๆและเบื่อหน่ายทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ ท่านเจ้าของกุฏิถาม มิใช่ท่านไม่รู้คำตอบทว่าต้องการให้บุรุษสูงอายุได้สอนพระหนุ่มทางอ้อม ผมคิดว่ามันไม่ใช่ความง่วงธรรมดาธรรมดา คงจะต้องเป็นการปรากฏของสภาวะธรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมแน่ใจว่าจะต้องเป็นเช่นนั้นครับ ถูกแล้ว นั่นแหละเป็นอาการของนิพพิทาญาณ และที่โยมปฏิบัติตามที่เล่ามานั้นก็ถูกต้องแล้ว การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้ามีความเด็ดเดี่ยว ใจสู้มันก็ไม่ยากเกินไป นี่อาตมาหมายถึงธรรมะระดับสูงนะ ท่านใช้เห็นหนอ เข้าตรวจสอบก็ได้รู้ว่าบุรุษตรงหน้าได้ถึงญาณ13แล้ว และคงจะบรรลุญาณ16ในไม่ช้านี้ ท่านไม่พูดอะไรออกมาด้วยไม่ต้องการให้คนที่เพิ่งได้ญาณ8เกิดน้อยเนื้อต่ำใจอีก เมื่อพูดถึงเรื่องง่วง ท่านพระครูก็นึกถึงอดีตสมัยที่ท่านอายุ 12 13 จึงเล่าให้พระบัวเหียวและเฒ่าแก่เสงฟังเป็นการคลายความเครียดว่า อาตมามีเรื่องขำๆจะเล่าให้ฟัง เรื่องง่วงนี่แหละ สมัยที่อาตมาอายุ 12 13 อาตมาอยู่กับยาย พอตี 4ยายก็ปลุกแล้ว ปลุกให้ลุกหุงข้าวใส่บาตร วิธีปลุกของยายยอดเยี่ยมมาก โยมลองเอาไปใช้กับลูกกับหลานก็ได้ ท่านบอกเฒ่าแก่เสง ทำอย่างไรครับ ถามอย่างสนใจ ก็ไม่ทำอะไรมาก ตอนแรกก็เข้าไปเขย่าตัวบอกไอ้หนู ไอ้หนู ลุกหุงข้าวใส่บาตรได้แล้ว อาตมากำลังง่วงก็ตอบว่า อืม รู้แล้ว ขอนอนต่ออีกนิดเดียว ยายก็ขึ้นเหยียบเลย บอกจะลุกหรือไม่ลุก อาตมากำลังอยากนอน เลยบอกกับยายว่า แม้ดีจังเลยยาย ผมกำลังปวดเมื่อยอยู่พอดี ยายมาช่วยเหยียบให้ทุกวันเลยนะ แล้วท่านว่ายังไงครับ พระบัวเหียวถาม แกก็บอก งั้นยายจะเอาไม้เรียวมาช่วยนวดให้นะหลานนะ เด็กอะไรขี้เกียจตัวเป็นขน ไม่เรียกไม่ลุก ไม่ปลุกไม่ตื่น และหลวงพ่อทำยังไงครับ จะทำยังไง ฉันก็ต้องรีบลุกมาหุงข้าวนะสิ ทีนี้ข้าวสมัยนั้นน่ะ เขาใช้หม้อดินหุง แล้วก็ใช้เตาฟืน ฉันก็ก่อไฟ ความง่วงก็เลยจับดุ้นฟืนนั่งหลับอยู่หน้าเตาไฟนั่นแหละ ยายไม่เห็นเข้าก็ตบให้สองฉาด นี่ตบที่หน้านี่ ตบข้างซ้ายทีข้างขวาทีท่านทำท่าประกอบ และเป็นยังไงบ้างครับ พระบัวเหียวถามอย่างนึกสนุก ท่านพระครูตอบหน้าตาเฉยว่า ก็ค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อยนึง คุณยายของหลวงพ่อคงจะดุมากเลยนะครับเฒ่าแก่เสงถาม ดุหรือไม่ดุอาตมาก็ถูกตีไม่เว้นแต่ละวันเชียวละ บางวันก็ถูกตี3 ครั้ง หลังอาหารเช้า กลางวัน แล้วก็เย็น น่าจะแถมก่อนนอนอีกรอบนะครับ เพราะเวลาหมอให้ยาเขายังให้กินหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน พระบัวเหียวว่าไปโน่น บางวันก็ได้แถมก่อนนอนด้วย ท่านเจ้าของกุฏิสารภาพ งั้นแสดงว่าหลวงพ่อก็คงไม่เบาเหมือนกันนะครับ พระบัวเหียวว่า เอจะว่าหนักก็ไม่เชิง เพราะว่าตอนนั้นฉันผอม พระอุปัชฌาย์ตั้งใจยั่วลูกศิษย์ แหม หลวงพ่อก็รู้ว่าผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น คือผมต้องการจะพูดเด็กที่ถูกผู้ใหญ่ตีทุกวัน วันละ 3-4 ครั้งน่ะ คงจะไม่เบาทีเดียว คือจะต้องเกเรจนขึ้นชื่ออะไรทำนองเนี้ย เกหรือไม่เก คนเขาก็เรียกฉันว่าไอ้มหาโจรกันทั้งบางนั่นแหละ และหลวงพ่อเกลียดคุณยายไหมครับ ถูกคุณยายตีทุกวันแล้วรู้สึกเกลียดคุณยายไหมครับ คนเป็นคฤหัสถ์ถาม ตอนนั้นเกลียด แต่ตอนนี้รัก เพราะถ้าไม่ได้ไม่เรียวยาย อาตมาก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ ไม่ได้เป็นอย่างทุกวันนี้ อาตมารู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของยายมาก เงียบกันไปครู่หนึ่ง ท่านเจ้าของกุฏิก็พูดขึ้นอีกว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งอาตมาหนีไปเที่ยวดูหนัง โกหกยายว่าไปติวกับเพื่อน เพราะว่าจวนสอบไล่ ที่แท้หนีไปดูหนังกับเพื่อนกลับเสียดึก พอยายมาปลุกก็บอกยายว่า วันนี้ขอวันหนึ่งเถอะ เพราะติวกับเพื่อนเหนื่อยมาก ขอนอนตื่นสายสักวัน ยายก็บอกว่าไอ้หนู เอ็งจะนอนยายก็ไม่ว่าหรอก แต่ก่อนนอนต้องหุงข้าวใส่บาตรก่อน แล้วก็กินข้าวกินปลาเสียให้เรียบร้อย ค่อยกลับมานอน นี่เห็นไหมนโยบายของยายอาตมา เยี่ยมยอดจริงๆ อาตมาก็เลยสลึมสลือลุกขึ้นไปก่อไฟ ตั้งหม้อข้าว ไฟมันก็ไม่ติดสักที ก่อไฟอยู่ตั้งนานก็กลัวข้าวจะไม่ทันพระ เลยใส่ฟืนใหญ่ กระทุ้งฟืนเข้าไปในเตา แล้วก็จะเป็นเพราะความง่วงหรือว่าเพราะมือหนักก็ไม่ทราบ กระทุ้งเสียหม้อข้าวแตกเลย แล้วยายของหลวงพ่อทำยังไงครับ พระบัวเหียวถาม รู้สึกสนุกสนาน กับเรื่องที่ท่านเล่า ก็ไม่ว่ายังไงหรอก แต่ว่าตีเสียอานไปเลย คราวนี้เล่นเอาหลังลายไปหลายวัน แหม ชีวิตหลวงพ่อนี่โลดโผนดีจังนะครับ พระหนุ่มว่า ใช่ ก็ทำให้มีชีวิตชีวาดีเหมือนกัน ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันยังขำอยู่จนทุกวันเนี้ย คือเรื่องละเมอ ใครละเมอครับ หลวงพ่อหรือว่าคุณยาย เฒ่าแก่เสงถาม อาตมา คือก่อนนอน ไปกังวลว่าน้ำมันจะแห้งโอ่ง พรุ่งนี้จะต้องตื่นขึ้นตักน้ำแต่เช้า พอหลับไปก็เลยละเมอ นี่ชาวบ้านเขามาเล่าให้ฟังตอนเช้า เขาบอกว่าเห็นอาตมาตักน้ำตั้งแต่ตี 4ตักขึ้นบ้าน อาตมาก็แปลกใจว่า คนละเมอทำไมถึงหาบกระแตงไปสระได้ แถมขึ้นบันไดบ้านได้ถูกด้วย เขาว่าอาตมาตักเอาตักเอา เขาพูดด้วยก็ไม่พูด ก็คนละเมอจะรู้เรื่องได้ยังไง จริงไหม ท่านถามพระบัวเหียว จริงครับ แล้วเขาบอกไหมครับว่า เขาพูดว่าอย่างไร เขาบอกเขาตะโกนถามว่า ไอ้หนูนึกยังไง ลุกขึ้นมาตักน้ำตั้งแต่ตี 4ฉันก็ไม่พูดกับเขา ตักน้ำเสร็จก็กลับไปนอนจนรุ่งเช้า และไม่ลุกหุงข้าวเหรอครับ ไม่ลุก เพราะยายไม่ได้ปลุก ยายไม่อยู่ไปช่วยงานที่บ้านเหนือ พอตื่นเช้ามาก็ตกใจโอ้โห น้ำเต็มโอ่งหมดตั้ง20โอ่ง แถมโอ่งข้าวสารก็มีน้ำเต็ม ข้าวสารลอยเป็นแพเลย หลวงพ่อเลยถูกยายตีอานไปเลย พระบัวเหียวเดา คราวนี้ท่านพระครูตอบอย่างมีชัยว่า โน่ คราวนี้ฉันรอดตัว เพราะพอยายกลับมาจากบ้านเหนือก็ถามว่า ไอ้หนู ใครแช่ข้าวให้ยาย ฉันก็ตอบว่า ผมละเมอตักน้ำใส่โอ่งข้าวสาร กลัวยายตี ก็กลัว แต่ยายกลับตอบว่าเออดี บ้านเหนือกำลังจะทำขนมจีน งั้นเองก็รีบเอาไปให้เขาทำแป้งขนมจีนเร็วๆเข้า เสียงระฆังเพลดังขึ้นพระบัวเหียวกราบพระอุปัชฌาย์3 ครั้ง และลุกเดินไปยังหอฉัน ท่านพระครูบอกเฒ่าแก่เสงว่า ไปเชิญไปรับประทานอาหารกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อ สมชายไปเรียกโชเฟอร์มาด้วย สั่งเสร็จท่านก็ขึ้นไปยังชั้นบนของกุฏิเพื่อเขียนหนังสือสอบอารมณ์กรรมฐาน